อุ๊ย นั่นอ้ำนี่ ผิวสวยนะ
ใช่ ผิวเนียนละเอียดอยากเป็นเจ้าของไปตลอดชีวิตเลย
สบู่ลักซิลกี้ทัชใหม่ผสานคุณค่าจากพีชและโยเกิร์ตให้ผิวเนียนละเอียดเกินยั้งใจ
เต้นรำนะคะ
ผิวสวยนะคะ
ใหม่ลักซิลกี้ทัชผิวเนียนละเอียดเสน่ห์เกินยั้งใจ
Happy birthday จ้าสามสิบแล้วนะจ๊ะ
เอ๊ะอะไรอ่ะสามสิบขึ้นไปเชิญได้ทุกคนมากรี๊ดกับคอนเสิร์ตย้อนฮิตในปาร์ตี้สวยย้อนวัยโทรหนึ่งสี่สองเรียกซันซิลถึงยี่สิบเจ็ดมีนาคมนี้
เก้าสิบ สิบเอ็ด สี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
เคยนับเงินล้านไหมครับ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
รวยฟ้าผ่าพลิกฝาโออิชิแจกหนึ่งล้านบาททันใจในยี่สิบสี่ชั่วโมงสามสิบฝาสามสิบล้านถึงยี่สิบสี่พฤษภาคมนี้
นั่นอะไร
ปีกไก่ทรงเครื่องค่ะคุณแม่
ปล่อยไก่ตัวเบ้อเร่อ รู้ไว้ซะลูกชายฉันเกลียดไก่
จ้าคุณแม่จานนี้เสร็จแล้วผมยกไปเลยนะครับ
แกงทอดหอม
เฮ้ยคุณแม่
ร้อนไหม
ครัวรสดี
ไม่น่าเชื่อว่าคนสมัยนี้ห่วงใยเรื่องประหยัดพลังงานกันมากขึ้น ระบบภายในจึงเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้ นวัตกรรมคุณภาพเท่านั้นคือคำตอบ อย่างที่ไดกินพัฒนาระบบอินเวอร์เตอร์ให้เป็นกลไกอีกระดับที่ลดการใช้กำลังไฟเพื่อความเย็นสบายที่ประหยัดพลังงานอย่างเต็มขั้นนี่แหละครับตัวจริงเรื่องประหยัดพลังงานอินเวอร์เตอร์ระบบภายในใส่ใจประหยัดพลังงานจากไดกิน
ดื่มยูนิฟกรีนทีและยูนิฟไอเฟิร์มวันนี้ฝาเปล่าส่งชิงห้าล้านบาท
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยห้าล้าน
ล้านฝาล้านรางวัลกับยูนิฟกรีนทีและยูนิฟไอเฟิร์มวันนี้ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
เย้ได้ไปดูยีราฟแล้ว
ดีใจจนเก็บไว้ไม่อยู่ ฟรีคูปองท่องโลกกว้างและส่วนลดไปสวนสัตว์ทั่วประเทศเมื่อซื้อ Drypers วันนี้ถึงสามสิบเมษายนนี้
ยิ่งนอนดึกปัญหาผิวยิ่งมาก ใหม่ Energy คิว เท็น พัฒนาอีกขั้นจาก Nivea for Men ช่วยเพิ่มพลังต่อต้านริ้วรอยแห่งวัยช่วยลดรอยหมองคล้ำและฟื้นฟูสภาพผิวใหม่ Nivea for Men Energy คิว เท็น
การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ งาดำเป็นแหล่งของแคลเซียมครั้งแรกที่รวมงาดำในนมถั่วเหลืองใหม่ดีน่าสูตรผสมงาดำ
หอมกลิ่นงาดำแบบเต็มๆ
อร่อยเกินคาด
ดีน่านมถั่วเหลืองสูตรผสมงาดำแคลเซียมสูง
ความมั่นใจเริ่มต้นได้จากการใส่ใจจุดซ่อนเร้นด้วยสารสกัดน้ำนมแลคโตซีรัมช่วยคืนสมดุลเพื่อปกป้องจุดซ่อนเร้นได้ทุกวันโดยไม่ระคายเคืองตามมาตรฐาน ซี ที เอฟ เอ
นี่สิความมั่นใจที่สบู่ให้ไม่ได้
แลคตาซิดอินทิเมต
นุ่มนวลไปหมด ไม่ไหวหรอกค่ะ ต้องเข้มกันบ้าง เข้มจะนุ่มแค่ไหนก็ยังอยากเข้ม เนสกาแฟ ทรี in วัน My Cup Turbo ถ้วยโปรดของฉัน ถ้วยไหนล่ะ ถ้วยโปรดของคุณ
บัญญัติใหม่แห่งการเลือกยีน คือใส่แล้วใช่ แอดด้ายีนเท่ไม่มีเหตุผล
โอ้ ชัดเลย เท่เกินใครแบบนี้เด็กสมอชัดๆ ใส่สมอเท่เสมอ
ฝีมือปรุงตามต้นตำรับ กับส่วนผสมชั้นยอด ซีเล็ค แกงเขียวหวานทูน่า อร่อยทันใจ ฉบับไทยแท้
ซ่อนการ์ดไว้เดี๋ยวค่อยให้พ่อนะ
เด็กๆทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ใหม่ Alecta เอ็น เอฟ Omega แคลซิแบงค์ผสมใยอาหาร เพราะพัฒนาการของเด็กต้องมีให้ครบทุกด้าน
จะเป็นใครจะใหญ่มาจากไหนไม่เกี่ยว มาเที่ยวนี้เขาทั้งสองพกความใหญ่มาเต็มพิกัด การประชันศักดิ์ศรีครั้งแรก ระหว่างกัวฟูเฉิงและอูเทเลอร์ คนจริงคู่ใหญ่ วันนี้ในรูปแบบ วี ซี ดี และ ดี วี ดี จาก อี วี เอส
รับทาโร่ได้แล้ว ทาโร่อร่อยไม่มีไขมัน เออน้องบอกว่ารับทาโร่ได้แล้ว
ศูนย์จัดโชว์อาทิตย์นี้เติมความสุขด้วยบทเพลงจากอาคาเปล่าเซเว่นหลากหลายลีลาการร้องเพลงจากดาราชั้นนำมากมาย ความสนุกเต็มพิกัดอาทิตย์นี้หลังมวยไทยเจ็ดสี
ห้าโมงเย็นอาทิตย์นี้มี
ไอ้บ้ากะล่อนบ้าบ้าบอบอนายโดนแน่
โดนหอมแก้มเหรอ
ให้มันรู้จักสักบ้างว่าใครเป็นใคร
จะหลงเคย
มาจับมือฉันทำไมปล่อยนะ
ไอ้บ้า นี่มึงกล้ามาลวนลามลูกสาวข้าถึงในบ้านข้าเลยเหรอจ้า รถผม
มาแถวนี้แล้วโดนเสียนี่